สวัสดีจ้าพี่น้องปองปาย มื้อนี้นกมีเมนู พวงไข่ต้มน้ำปลา จักสิหาคลิปใดลง มาพ้อกับเพื่อนๆพี่น้อง ร้านนี้อร่อยค่ะ ซื้อไปกินประจำค่ะ nok เอี้ยงสวัสดีทุกคนเป็นทางการจ้า มื้อนี้มีเมนู พวงไข่ต้มน้ำปลาจ้า จ้ำแจ่วแซ่บๆพี่น้อง ก่อนสิกินนกกับฝากช่องได้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจ หลินต่อไปเด้อจ้า นกกินแล้วนกก็สิออกไปขายของ จักสิหาเมนู ใดคลิปใดลงให้ ยอดชั่วโมงก็มีแต่แต่ลดลงลดลง ทำสถิติอันของปีกายปีก่อนกับว่าได้พี่น้อง <laughs> นกก็ขี้คร้านแล้วล่ะ แต่กันบ่เล่นก็คืนฮอดพี่น้องจ้ะเพราะได้หมู่ปากหมู่เว้า เบิ่งส้มให้นกแหน่เด้อจ้า มาจ้ามาลุย มื้อนี้นกได้ พวงไข่ต้มน้ำปลามา <laughs> ย่อยง่ายเด้อย่อยง่ายกว่าเนื้อเด้อ ย่อยง่ายกว่าเนื้อไก่เด้อพี่น้อง แซ่บ เบิ่งนกสิกินไหมเบิ่ง แซ่บเต็มคำ กินไข่ให้นี่ กินไข่มีประโยชน์ค่ะ เต็มคำเลย แค้นตัวละ <laughs> บ่มีคนจับกล้องเล่นกล้องให้พี่น้อง ตายผู้เดียวเล่นผู้เดียว นี่หอยกลืนไก่เลยพี่น้อง เครื่องในไก่เหรอจ้ะ nok เอาส่วนเครื่องในมาก ซื้อเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ตอนนี้กด แซ่บด้วยจ้ะกินเครื่องในไก่นี่ มันบ่มีกระดูกให้แห้ง <laughs> ค่ะ ขออนุญาตใส่มือจ้ะ แบบ อืม แซ่บอีหลีเลย <laughs> เที่ยวเต็มปากเลย <laughs> มึงชมให้น้องไอ้เด้อเจ้า เบิ่งเอาแบบนี้เบิ่ง <laughs> มอมมอมมอม เฮ็ดคลิปไปกะสู่สถิตสถิติ <laughs> ของปีกายปีก่อนก็บ่ได้พี่น้อง สาเหตุที่ว่าอั่นเพิ่นว่าสาเหตุที่อั่น ชั่วโมงมันลด ปีกายน่ะเฮาเฮ็ดชั่วโมงไว้หลายแม่นบ่แล้วปีนี้เฮาเฮ็ดบ่ได้ มันก็เลยลดลงลดลงมันหัก มันหักลบกันลงจ้ะ เอาเป็นว่าเล่นเพลินๆเนาะเล่นม่วนๆพอได้หมู่ปากหมู่เว้ากับเพื่อนๆจ้ะ <laughs> ว่าว่าตอนนกกันเล่นที่แรกนกก็บ่ได้คาดหวังหยังดอกจ้ะ นกคิดว่าเออประสบการณ์ลองเมืองประสบการณ์ทางด้านนี้เมืองนกก็เลยเล่นเล่นม่วนๆเล่นเพลินๆบัดเล่นไปเล่นมา เพิ่นละว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้แม่นบ่จ้ะ แล้วนกก็เฮ็ดบ่ได้ดอกว่า แต่ว่าก็ ความหวังของทุกคนล่ะเนาะ ได้เล่นแล้วนะ ก็แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้อง <laughs> ชั่วโมงลดลงลดลง ปีแรกนั่นบางคลิปคนเบิ่งให้นกหลายหลายบัดนี้นี่ ปีว่างหันมันก็เลยเฮ็ด สถิสถิบ่ได้ อืมเว้าก็บ่ถึงเนาะเว้าไทยบ่คล่องเด้พี่น้อง <laughs> ตกมาปีนี้นกละเฮ็ดบ่ได้เท่อปีกาย ปีก่อน สาเหตุชั่วโมงมันเลยสิลดลดลงลดลงอะจ้ะ เมื่อคืนขายของเขามา หิวข้าว นกอะเอาใส่กวางมาทอดกิน กินกับบักเขือแซ่บแซ่บพี่น้องเมื่อคืน ทอดใส่กวาง <laughs> เทแก้วราดลงก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่านกย่านนกกินบ่หมด เทใส่เลย นี่เขากินบ่หมดแล้วใส่ตู้เย็นไว้ ยาม หิวก็เอาออกมากินอีก บ่เสียจ้ะคันราดน้ำจิ้มใส่หมดคือนกเคยเฮ็ด นกย่านมันเสียไว นกกินบ่หมดดอกจ้ะ อืม ต้มสุกแล้ว ไข่ไก่ กินผักเยอะๆ จะได้เป็นกากใยเข้าไป ผสม เนื้อสัตว์ <laughs> ห้วยไก่ อืม แบบ <laughs> เลือกข้างมั้ง กินไปกินมากกับเผ็ดตอนละพี่น้อง นี่เป็นเอ็นไก่ คลิปนี้นกฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ นกสิออกไปขายของต่อ เวลาบ่ค่อยมีจ้ะ ยามว่างก็จั่งได้กด ยามว่างจากลูกค้าเนาะก็เข้าไปเบิ่งให้เพื่อนๆจ้ะ จั่งได้กด ให้เพื่อนๆเข้าไปชมเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนเก่านกอะแวะเวียนไปหาอยู่เด้อจ้ะ อาไปหาศาสตร์บ้างจ้ะ เพราะว่านกติดตามแทบทุกคนเลยจ้ะ มันก็วนเวียนไปส่วนสีนี่เนาะ <laughs> เพื่อนใหม่นกก็ขอบคุณนำด้วยจ้านกฝากกดติดตามกดซับให้นำแน่จ้า นกขอบคุณทุกๆท่านจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อจ้า